สวัสดีครับผู้ชมทุกท่าน พบกับผม Wa Gaming กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในแมป The Hero 2 มา รับชมกันเลยนะครับ วิธีเล่นเดินตามไฟไป 2 ห้ามทุบบล็อก บนทุบบล็อกขนแกะสีม่วง ตาม วิธีเล่น ทุบบล็อกขนแกะสีม่วง ออกเดินทางเพื่อไปหาแม่ที่หายไป ตอนเรายังอายุ 20 เราต้องผ่านกับดักที่แม่ทำไว้เพราะป้องกันแม่ เล่นตอนมืด แค่คร่าวๆในเรื่องเราเดินทาง จาก ที่บ้านเราไปหาพ่อแต่ไม่สำเร็จ เราจึงออกเดินทางเพื่อไปหาแม่ที่หายไปเมื่ออายุ 20 ปี เราต้องหา ผ่านกับดักที่แม่สร้างไว้ ติดต่อตามนี้นะ ไม่ไปละ เอ้ย ของ ที่เราไปผจญภัย เดี๋ยวเราว่านอนพัก เราเหนื่อยป้ายลุก นอนพัก นี่ ไปเลย ตะลุย โอ้ย คนแก่ใส่ม่วง ได้แล้ว4นะครับ ไอ้ลืมเปิดมอน กินแอปเปิลทองกันไว้ดีกว่า ผมรู้สึกแหลกๆยังไงไม่รู้ แหลกๆฟะ นี่ โอ้ยปั๊บ มันตะลุมบอล พวกซอมบี้ ไปกันดีกว่า เจอแล้วขนแกะสีม่วง ได้ 11 คะแนน ไป ตะลุยกันเลย โอ้ย เจอขนแกะ ได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย ได้ 18ไปทางนี้ โอ้ย ไป โอ้ย ทางนั้นไม่มีไฟก็ไม่ไป ไปเจอคนแก่ ได้ 39 แล้ว เอ้ย เปิดมอนก่อนดีกว่านะครับ ลืมไปเลยว่าเราต้องเปิด มันมี อ้าว นี่แม่เหรอเนี่ย ทำไมพ่อกับแม่นี่หน้าตาเหมือนกันชิบเป่งเลย ปิด แม่ ลูกมาทำไม ลูกไม่อยู่บ้าน ลูกผมไปหาพ่อแล้วพ่อโดนระเบิด งั้นลูกไปหาตานะ ไปหาได้ที่ป่า ลูกครับ ผมไปหาตา ลูก แม่ล่ะ แม่อยู่ที่นี่แหละ ขอบคุณที่เล่นแบบนี้ สนุกไหม อย่ามีภาคต่อ เม้นในไลน์อ๋อครับ ผมก็อยากให้มีภาคต่อนะครับ วัดระดับแต้ม40บวก4สุดยอดมาก35อ้าว ขาดเพชรหนึ่งโอ้โห ใช้ได้แค่ ใช้ได้ ให้คะแนนผมก็ขอให้ดีมากนะครับ ทุบเลย ป้าย สำหรับ ผมก็ขอจบการทำคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อติดตามคลิปใหม่ ผมขอจบการทำคลิป